ตาชื่อไทย
เออไม่เป็นไรครับ
เอาตา ตาชื่อไทยเหรอ
อ่าเดี๋ยวเราจะไปดูสวนส้มครับนะนั่งเรือ
อ๋อ อ๋อมันเป็นต้น
<laughs> นั่งเรือไป
นี่ไงส้มนี่ไง
เราจะไปเก็บส้มครับ เราอยู่ที่ศรีเชียงใหม่ครับศรีเชียงใหม่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจะเสียไป
<laughs>
โอ้เราไปเผื่อคนอื่นมั่ง
เออ เออ
อีกสองคนเนี่ย
ครูเนี่ยครูนั่ง
ขยับ
เออ
ข้างเอกดิ
เดี๋ยวไม่ balance
เออ
ให้ครูนั่งข้างเอก
ขยับ กูไปข้างหน้าเลย
เดี๋ยวนะอ่ะนั่งก่อน
กู
ครูครูข้าง
นั่งก่อน
นี่ก็ได้เออกูนี่ก็ได้
หน้าครู
เดี๋ยวนะ
ข้างหลังก็นั่งได้
ชื่อ
ครูไปข้างหน้าไป
ต้อง balance ไหม
ไปไปไปตากล้อง
ลงมาลาน
ไปโน่นนะ
อยู่ข้างหน้าพี่เอกถอยมานี่ครูนั่งหน้า
ใจ
เออกูไปอัดวิดีโอข้างหน้าไป
เอออ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เก็บไม้ก่อน
โอ้ทั้งคู่
ชื่อ
แกงเนาะ
อ่าครับบรรยากาศ
แกงส้มอ่ะ
เออสายบัวเนาะ
เย้
ต้มไปต้มกะทิ
หนูเองหนูส้มนี่ไหนส้มน้ำลูกส้ม ส้มส้มซื้อไปปลูกบ้านครู
กี่
ถ้าไปเนี่ย
ฮ่า
ปีครับเนี่ย
เปรี้ยวแต่ดูดูถ้าไม่น่าจะหวาน
กี่
บอก
น่าจะกี่ปีเนี่ย
ครูครูซื้อไป
กี่ปีไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยโลมัน
อันนี้น่าจะอยู่ประมาณ
อันนี้ครับเรากำลังลงเรือเดี๋ยวเราจะไปเก็บส้มกันนะครับ
โลน่าจะ โล
จะอยู่ประมาณสองสามปี
อันนี้เป็นสวนส้ม
สี่สิบนะ
ส้มพันธุ์อะไรครับ
บางมดครับ
บางมดเป็นส้มบะ
อ๋อส้มบางมด
ส้มบางมดนะครับ
ส้มแป้นนะนะ
แต่ตอนนี้
ส้มบางมด
ได้มาอยู่ที่ศรีเชียงใหม่ <laughs> บางมดอยู่ไหนนะกรุงเทพใช่ไหม
ปกติ เออ
<laughs>
ผมคนทางนู้นแต่มาปลูกทางนี้
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อคนฝั่งนู้นทางนู้น
คนเอาคนคนที่แถวนั้นเหรอครับ
คนกรุงเทพ
เออใช่
โอ
กรุงเทพอ๋อ
ก็
้
แล้วมาอยู่ที่นี่ก็เลยเอา
ว่าอยู่ว่า
ครับ
อาชีพเก่ามาทำไม่เฉย
อ๋อเคยทำใช่ไหมครับ
อ๋อ
<laughs> อาชีพเก่า
อ๋อเจ้าเจ้าของสวนเนี่ย
ก็ยังว่ารถเห็นรถป้ายกรุงเทพ
เคยอยู่ที่บางมดนะครับอาชีพเก่านะครับก็เลยมาอยู่ที่เชียงศรีเชียงใหม่
ครับ
น้องเอ๊ะมีปลา
อ๋อบรรยากาศดีมาก
แต่ก่อนผม ไปส่งไปขายที่ใต้อยู่
อ๋
ตอนตอนอยู่
อืม
อ
กรุงเทพนะ
ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้ว
ส่งขายนครกับสุราษฎร์นะ
คนคนที่มาเที่ยวก็ไม่ใช่อยู่แถวนี้นะครับ
แล้วมันมัน มันเป็นดีไหมมัน
ดี มันดีกว่าที่นู่นอีก
<laughs> ครับ
เอ้า อากาศบอกเป็นเพราะอากาศบอก
นี่ครับ
น่าทั้งอากาศและทั้งดินนี่กำลังออกดอกใหม่เต็มต้นหมดเลย
อืมอันนี้กำลังออกดอกใช่ไหมครับ
โอ้แปลว่ามันมันก็ยังเป็นทั้งปีบอก
และตอนนี้ผมปลูกเงาะไว้อีกอย่างหนึ่งเงาะกำลังออกดอก
อ๋อแล้วก็เปิดให้เที่ยวนั้นบอก
อืม
ไม่นี่เอามาทดลองปลูกกันดิเด็กหน่อยจะมีสวนเงาะ
อ๋อ
อ๋อ
นี่ครับ
อุ้ยนั่นมันเต็ม
มันมีมีบริการเรือนะครับนำ
เลย
พา
อันนี้มาจังหวัดไหนนี่
ขี่ตามคลอง
สุราษฎร์ครับ
สุราษฎร์
แต่ว่ามาอยู่นี่แหละ
คนมาเที่ยวก็มาจากสุราษฎร์ช่วง
ต้องเป็นลูกคนนี้ถึงจะหวาน
เออถ้าลูกอย่างเงี้ยน่าจะหวาน
<laughs> แต่แต่
เออต้องเป็น
เออเออ
แต่มาอยู่ที่บ้านผือครับ
ต้องเป็นสีแบบนี้ดิ ไม่ใช่เวลาเก็บ
ต้องข้ามดิ
กลัวร้อน
เวลาเก็บลูก
ถ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าข้างในข้างในเยอะ
อ๋อเดี๋ยวค่อยไปเก็บ
ไม่ไม่ไม่ต้องอันที่มาเมื่อวันก่อนว่าอัน
ตอนนี้ชมก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปเก็บข้างใน
เปรี้ยว
เปรี้ยว
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่เก็บลูกเหลืองๆพอเหลืองๆพอ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์ว่าจะเปรี้ยวหรือหวาน
ยังไม่ค่อยหวานเท่าไหร่เพราะต้มมันถ้าเกิดมันกำลังออกดอกอยู่เนี่ยมันจะมันจะไม่ค่อยหวาน
<laughs> อืมครับมีเทคนิค
อ๋
เพราะมันกินปุ๋ยไง
อ
ครับครับ
อ๋อ
ต้องต้อง ต้องปล่อยให้ใบแก่ก่อนถึงจะหวาน
ครับ
แต่ว่ามันก็กินได้ต้องเอาเก็บไว้ค้างคืนสักสามสี่คืนมันก็จะดี
อ๋อ นั่น
อืมเรามี
ขึ้น
เอ๊ะ
เทคนิคนะครับมีเทคนิคในการเก็บ
ลืมต้น
อุ้ยสวยแต่ว่าหนูเองสวยแต่ว่า
อืมให้ลืมต้น กี่ปีแล้วครับไอ้ต้นที่ปลูกนี่
ต้นนี้แปดปีแล้ว
แปดปีปก
โอ้
แปดปีแค่นี้
ปกติเนี่ยเก็บมันปลูกอายุของมันกี่ปีครับถึงถึงกี่
เอ๊ะ
ก็
ปี
สิบห้าถึงยี่สิบปี
โอ้นานเหมือนกันนะสิบห้ายี่สิบปี
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นที่เองมันก็ไม่ตายแล้วพอต้นมันจะตายปุ๊บแล้วก็เอาปลูกใหม่ซ่อมมันเลย
อ๋อใช่ไหมครับ
อ๋อ
เหมือนเหมือนกับถ้าเกิดไอ้แต่ถ้าเกิดปกติก็เช่ามันจะเช่าสิบห้าปี
อืม ครับครับมีเทคนิค
ไม่โอ้อ่ะไม่ชอบอ่ะไม่เพียนไม่ชอบอ่ะ
นะครับ
ไม่ชอบแล้วเนี่ย อ่ะบรรยากาศอากาศดี
บรรยากาศ
เนาะอากาศดีไหม
ในน้ำเราก็เลี้ยงปลาได้ด้วย
ครับ
เนาะ
อืม
อันนี้คือน้ำน้ำไม่แห้งเลยใช่ไหมครับ
น้ำไม่แห้ง
อ๋อคือแต่ก่อนก็เป็นที่นาใช่ไหมครับที่นาแล้วก็แล้วก็
ที่นาเรา ที่นาเหมือนข้างๆก็ทำนากันหมดนั่นแหละ
เราแล้วก็เราก็มา
ยกขันขึ้นมา
ยกขุด
ชอบอ่ะ
ขุดคลองขุดคลอง
ไม่ว่าถ้าเป็นถ้าเป็นบ้านเราก็เป็นเป็นเหมือนป่าพุ
เนี่ยครับ
อืม
คือน้ำมันไม่แห้ง
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้นส้ม
อ๋อไม่แห้งคือ คือน้ำถ้าเกิดว่าแห้งมันมีคลองชลประทานที่เขากั้นมาไง
กำลังออกดอกนะครับชุดที่สอง
นะสูบเข้ามาดิ
อ๋อสูบเข้ามาใช่ไหมครับ
แล้วเราเปิดเข้ามาเขาเปิดเข้ามาเฉย
อืมแ
อ๋อ
นี่
ถวนี้น้ำดีนะครับเห็น
ถึงว่าว่าทำไมน้ำมันถึงไม่แห้งอ๋อ
เห็นชลประทานด้วยน้ำไหลเข้ามา
มันมีเขตชลประทาน
ครับใช่ครับดี
อ่า นี่ถ้าอย่างนี้น่า
นะครับ
โอ้นี่แห้ง
จะหวานเนี่ย
นะครับ
แห้งก็ แห้งก็กู
อุ้ยน้องโอ๊คน้องโอ๊คน้อง
นะครับ
เดี๋ยวนี้
โอ๊ค
เดี๋ยวเราเรา
แกจัดให้เจ็บ
สวนส้มที่นี่นะครับ มันก็จะต่างจากที่เซกา <laughs> ที่เราไปเที่ยว
ไม่หวานได้ไงดูเห็นไหมไอ้กระรอกยังแทะเลยนกยังมาแทะเลยนะนี่นกแทะ
เออ อ่าใช่ไหมเนี่ยตอนนี้เราเดี๋ยวเราจะได้ชิมแล้วครับอ่าเดี๋ยว
โอ
โอ้มันเกจัดต้นดู
เดี๋ยว้พี่เขาจะ
อันนี้แกจัด
เก็บ
เอาแบบ
นี่นี่ต้นอย่างนี้นี่
ดำๆเลย
เดี๋ยวพี่เขาจะเก็บมาให้ชิม
มีลูกอย่างนี้ดิหวานนี่
อ๋อถ้าเอาดำดำอ๋อ
อ๋อ
ถ้าเกิดแกจัดแล้วมันจะเป็นลายบางมดไงไอ้เนี่ย
อ๋อเทคนิค
อ๋อมันคือ
อ๋ออ๋อ
เออ
บางมด
ครับอ่ะลองดู
มันคือ
มา
โอ้ถ้าวันนี้พี่พี่ดันจะกินเหรอพี่ดัน
ส้มบางมด ไม่
อ่า
ก็ไม่เก็บ
กิน
มัน
ด้วย
อย่างเงี้ย
ดูมันดูมันจะเสียนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันเอามาดูกัน
เออ มันจะแห้งไง
เทคนิคอ่าเจ้าของสวนบอกว่าต้องดำๆแบบนี้เนี่ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
ดำ
จะจะหวาน
ชิมชิมชิม
นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิม
ๆเนี่ยนกยังกินเลยเห็นไหมเนี่ยนกเจาะตูด
นะครับ ใช่ไหม
พี่เอกเอา
กินแล้วเนี่ย
อ่าเอกแกะด้วยสิ
พี่เอก ชิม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 
นกเจาะตูดอยู่
ชอบอ่ะ
อันนี้
โอ้หอมไหมหอมไหมหอมไหม นี่หอมไหม
เอ้าต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
นี่ไงไม่เสียนะ
เออมันดูมันพี่เอกดูดิ
อ่ะแกะแกะออกให้หน่อย เราเราจะมาทดสอบว่า เนี่ยครับข้างใน
ลายน้ำตาลมากเลย
อ่า ข้างในจะเป็นแบบนี้ครับ
แค่เปลือกสีเปลือกเฉย
โดนโดนโดนขาโลนหรือเปล่า
อ่า เดี๋ยวเราจะมาชิมว่าหวานไหม
อ่ะถือเออถือเออถือถือถือ
อืม
หวาน
ฟังเสียงครับว่าหวานไหมอืม
ๆอืม
หวานไหมพี่เอก
<laughs> หวานมาก
หวานหวาน
หวาน
จริงอ่ะ
อืม
หวานครับหวาน
อุ้ยบอกไอ้คุยพี่รัน
ต่อ ต่อไปเราเราจะไปซื้อส้มเราต้องไปเอาลูกที่มันดำๆนะ
ปกติถ้าไปอยู่กรุงเทพไอ้สีดำๆนี้มันมันราคาสูงกว่าอันนี้เกือบเท่าตัวนะ
<laughs> เอ้าเหรอครับ อืม
อ๋อ
แต่ว่ามันหายาก
โอ้จริงๆขาต้นเนาะนี่นะ
อืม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  ครับ
เพราะว่าเขาเขาเก็บก่อนไง
ก็เรียกว่าส้มไอ้น้ำตาลปูนเก่านะ
อืม
อันนี้ขาต้น
ส้มอะไรนะครับ
สุกคาต้น
อืม
แต่พวกนี้ก็เอาไปต้องเด็ดพวกนี้ไปพวกนี้ต้องเอาไปเอาเอาไปทิ้งไว้สักสามสี่วัน
ครับ ครับ
อ๋อ
มันจะค่อยๆหวานขึ้น
อ๋อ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 
เหมือนกับมะม่วงยังไม่สุกนะ
ครับ
อ๋อ
แต่มันก็กินได้
อุ้ยเยอะยังเยอะเลยมันจะมันยังไงหนูเต็มมันนู่น
อืม
สวนนี้กี่ไร่ครับเนี่ย
ใส่
ตรงนี้ยี่สิบสองไร่
ยี่สิบสองไร่
โอ้เยอะใช่ปะ
ประมาณกี่ต้นครับ
พันต้น
โอ้
อืม
ต้นยางถ้าต้นยางสวนเรานะ
อืม จะปลูกห่างกันประมาณสองเมตรได้ไหมครับ
พันต้นของเรามันแค่สิบ
สามเมตรสาม
สามเมตรเนาะ
สิบกว่าไร่นึง
สิบห้าหลาย
อีกป่ะ
โอ้
น่าอร่อย
สุดยอดมากเลยอะ
นะครับ
เนี่ยทุกตอนเนี้ยไอ้
เราดูนะเรามาถึงที่แล้วนะครับ วิธีการเก็บส้มเนี่ยครับ ลูกที่เราต้องการนี้มันยัง เขียวอยู่เลยนะครับ แต่เราก็
อย่าเอาสีเขียวเอาไม่ไหม
เราไม่เอาใช่ไหมเออเอาเอาเอาอันนี้อ่าอันนี้
ได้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 
เก็บออกจากต้นไปสักสี่ห้าวันมันก็เหลือง
จับนี่ครับหงายขึ้นครับเอามือหงายขึ้น
เหลืองหมด
แล้วก็คว่ำมือลงครับเนี่ยครับอ่าง่ายได้เลยครับ
โอ้โอ้จะจับกันจะจับกัน จับจับ
นี่ครับหาใครสนใจมาเลยครับบานิซิเก็บเอาอีดีแล้วแบบนี้ <laughs> รีวิวเรา
เอาเลยเอาเลย เอาให้เต็มเข่งบ่
อยากจะบอกว่าย้อนแสง
ละ
โอ้จัง
อยู่ไหนนะ
เอาโลทำไมนั้นมามั่งบ้าง
ต้นนี้เยอะ
เอาโลในวันบ้านนะมั้ง
อ่าเราไปเที่ยวแปลงอื่นอาจจะไม่ให้เก็บ
เอากิ่งมัน
ไป
นะครับ
อันนี้
ใช่
แปลงนี้
เยอะป่ะ
เอาอันนี้เก็บเสร็จแล้วก็มาเก็บ
สามารถเก็บได้ครับ
ต้นนี้เดี๋ยวเอาต้นนี้
เอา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 ที่มันบ้านมากินมั้ง
ส่งให้ปุ๊
มันแก่หมดแล้ว
อ่าโอเค
ไว้โอเคดิพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์
<laughs>
เออสบายป่ะจอตัวนี้ป่ะหลง
นะล่มด้วยนะ
พรีเซนเตอร์สวนส้ม
นี่นี่นี่ดูป้าดูป้าดูป้า
โอเอ็กโอเอ็ก จ้าเอ
บาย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 ก่อนบาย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 กล้อง
bye bye ด้วย bye bye โอ้ย
เอ อจุ๊บกล้องด้วยจุ๊บกล้องด้วยเอ
เอาได้เอาเอาหน้า
จุ๊บจุ๊บอ่
อ
<laughs> ทำนะแต่ว่าหน้าตาไม่ไม่มี
า
feel เลย
ง่วงมันง่วงนอน
ง่วงแล้วเหรอ
ตื่นเช้าง่วงนอนมันจะหลับ
ง่วงแล้วเหรอ
เอาภูไม่แก่นะ
ตั้งแต่เมื่อกี้
เนี่ยก็เก็บอยู่เนี่ย
เอาเก็บอยู่นี่ไง
เก็บอยู่
แต่ต้นนี้มันมีแต่เขียวๆแล้ว
มีต้นนี้นะมาต้นนี้สิ เต็มเลยเนี่ย
ไหน
มันมุดไปปะ
มุดไป
ถ่ายวิวอย่างอื่นก่อน
ต้นมันเตี้ยนิดเดียว
มุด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 พี่เอก
เนี่ยรองเท้าเปียกแล้วเนี่ย
เอ้ย
พี่เอกทำไมไม่ท่าตอนมุดมุดไปด้วยเออ
ดู
เนี่ยอย่างต้นส้มเรามันไอ้
ดู
ยัง
แถวเขตนี้
เปียบอ่ะ
ลื่นลื่นลงขี้ตมนี่ดิ
ครับ มันมันชอบมีลมพายุไงเราก็
ก้าวไม่พ้น
อ๋อก็เลยเป็นต้น
เออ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 
ก้าวไม่พ้น
เตี้ยใช่ไหม
เออเราเราทำทำให้มันเตี้ยแท้ มันก็ไม่กลัวลม
มาเที่ยวเราก็ต้องใส่อันอันนั้นเนาะผ้าใบเนาะ
เขาก็ใส่ผ้าใบเออ
เออแต่ว่ามันมันที่โต๊ะค่ะปุโล มันไม่ใช่โรดที่โหลมันเรือ
เออว่าถ่ายออกมาแล้วสวยว่ะน้องปุ๊
นั่งมี
เขาบอกว่าสวย
นี่ดิสวยนะ
ยิ่งเก็บยิ่งเพลิน
เออสวยนะจังวะไม่ชอบแม่ไม่พี่รันไม่ชอบว่าไม่ชอบเนี่ย
แต่เสียดายว่าต้นส้มยังไม่ยังไม่แบบ
ให้มันดอมมันดอมนี้นะไอ้มีดอมจังนั้น
คุมเออยังไม่คุม
คือถ้าเกิดว่าประมาณสักสิบปีเนี่ยกิ่งกิ่งมันจะมาเชื่อมกัน
อ๋
ชดกันเลยใช่ไหม
กันในน้ำเลยนะ
อกลายเป็นล่ม
มันก็จะล่ม
อ๋อต้นใหญ่
เลยใช่ป่ะ
ใช่
อ่ามันมันจะเอานี่ไงเนี่ยมันเริ่มออกยังไงเดี๋ยวก็ออกปี
โอ้ยสบายนะวันนั้นเนาะ
ครับ
นึงก็ออกประมาณ เกือบเมตรแหละขยายออกไปเรื่อยๆ
อืม คราวนี้แบบสบายแล้วเนาะแบบไม่ต้องอันร้อน
ดูสองคน
เฮ้ยพี่เอาตกใจมันมันเอามั่วฟางว่ะ
ไม่กว้าง
โน่มันร้อนลูกเดี๋ยวไม่สบาย
ใส่หมวกไว้ดูข้างหน้าผม
ไม่สบายนะ
เป็นฮิปฮอปไปแล้ว
อืม
เออร้อน
ง่วงนอน
อะไรนะครู
ไปละ
เอา
โอ้ย
อย่าอย่าดู
กำลังสบายนี่กำลังสบาย
ใส่รองเท้ามาผิดพลาดไปเปล่า
ก็ถูกแล้วใส่ผ้าใบ
นี่มาลงตรงนี้มาลงตรงนี้อย่ามาลงตรงนั้นตรงนั้นมันห่าง
เออ
ตรงนั้นมันเออ
นี่มาลงนี้
จับจับส้มไปด้วยเออ
เออเนี่ยเทคนิคการลงเรือ
เออเทคนิคเดียมาบอกด้วยเทคเทคนิค
<laughs> ต้องจับกิ่งไว้ด้วย เออ
การขึ้น
ถ้างั้น ถ้างั้นรองเท้า
ขึ้นลง
ไม่บางคนบางคนอาจจะไม่กล้าจับมันกลัวกิ่งส้มพังเนาะ
จะเปียก เออ
เออกลัวมัน
โอ้ร้อน
โอ้โหเหนียว
ตรงนี้กำลังสบายเลย
ไปเราเดินทางต่อครับ
เหนียวแล้วว่าถุงมือว่ะ
ไม่กินข้าวมันเหนียว
โอ้ยส้มมันเหนียว
ก็ไอ้
เหนียวมันคล้ายๆมะขามมั้ง
เออ
พวกต้นมันนะถ้าเกิดเอาไปเผาถ่าน ถ่านจะ
กล้าใช่ไหม
ถ่านกล้ามากเลย
โอ
อ๋อ้
ใส่ไม้เหนียว
ใช้ได้ทุกอย่างเลยเนี่ย
ดูว่าต้นน้อยๆเนาะ
ไม้แข็ง
เออ
อ่าไม้นี่แข็งเลยล่ะ
ครับ
ดูไปต้นน้อยๆ
เห็นปลูกเนี้ยอยากปลูกเลยไหมอยากปลูกส้มโอ
มะนาวบอก อ๋อหนูมันนะ
เออมันทำได้หมดไอ้ถ้าเกิดบางบางไอ้เขาก็ปลูกต้นโอแซม
เออพวกสมุน
โอก็น่าทำ
เอาน้ำก็ใส่ส้มโอไปบ้างเนาะ
ไม่คือ
<laughs>
อีกส่วนนึงที่จะมีสวนท่องเที่ยวนะคือจะมีผลไม้มีเงาะมีส้มโอมีละมุด
เอาไม่หลากหลายผสมกัน
อ๋อ
อะไรเงี้ยท่องเที่ยวให้แบบมีทุกหน้าเลยนะ
อ๋อครับ ครับ
เออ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 ได้เที่ยวตลอดเนาะ
เที่ยวตลอดเก็บกินได้ด้วยคือ
อ่าครับ
เออ
ยังนี่นะ
นี่เดี๋ยวนี้เอาเลยไปเองนี่
ตัวนี้ลายดีดิ
เอื้อมเอื้อมเอื้อม
อืมเปลวแซงเนี่ย
เอื้อมขึ้นเลยตรงนี้นะ
ตัวนี้ลายดีเป็นมีหนูมีดำๆด้วย
ขึ้นเลยป่ะ ไหนยังกินในชอบดำๆนี่นี่
เก็บครับ
เออนั่นเอามาเลย ชอบหวานหวานแม่มันน้อง
อุ้ย แตก
แต่บ่มันแต่เองบ่
เราเลือกได้ครับ
มันพวกไอ้ตัวข้างคาวเครื่องเจาะ
เอาให้เขามันตี
อ๋อ เป้าดำๆมามั่งเวอร์นี่มันเอาแต่เปรี้ยวๆ
เออเก็บแต่รุ่นนี้มาแหม
<laughs>
โยนเลยโยนได้เลยไม่เป็นไร
เออเออนั่นแหละ
โยนได้เลย
โอ้ยได้เลย
มีกระรอกอะไรมากินไหมครับ
เฮ้ยจะมาได้ไงว่ายน้ำไป
กระรอกกระรอกไม่ค่อยมี
ไม่มีนะ
นะครู
เออเออมันจะมีแต่พวกหนู
กระรอกบินนะป่ะ
อ๋อเพราะว่าเห็นทุเรียนเขาว่ากระรอก
ไม่ได้
<laughs> ถ้าเป็นทุเรียนอาจจะกระรอกมากิน
กระรอกบินน่ะ
ก็ไอ อันนี้มันมันมีไอ มันมีน้ำล้อมอยู่ไงมันไม่มา
ครับ ก็เลยไม่มานะ
มัน
มาไม่ได
อืม
จะข้ามไปพวกห้นู
ถ้ามาก็คงต้องนั่งเรือ <laughs> นั่งเรือ
ว่ายน้ำไง
กระรอกบินกระรอกบิน
เออ ก็กระรอกบินมาก็
โอ้ยแคบ
ต้นนี้น่าจะหวานเออโน่นเดินไม่ได้นุ่น
เออมาสู้เนาะ
เอออันนี้ตรงนี้สูงอยู่ในสามสี่ต้นนี่
นะครับต้น สังเกตว่าต้นจะไม่สูง เพราะว่าเรา ทำให้มันเตี้ยตั้งใจทำให้เตี้ยอ่
เดินไปเลยครับ
ไม่
อีกสิบปีสิบปี
า นี่แหละ
มันเป็นกิ่งตอนมันจะไม่สูง
อ๋อ เป็นกิ่งตอนใช่ไหมครับ
ถ้าเกิดเป็น ถ้าเกิดเม็ดมันขึ้นเองมันจะสูง
อ๋อ ใช่ใช่ที่บ้านผมมีต้นหนึ่งจากเม็ด
อีกสิบ
แล้วก็หนามหลายด้วย
อีกสิบปีถึงจะอันถึงจะอันล่ม
ใช่ครับ อืม
หวานมาก
ตอนนี้เป็นกิ่งตอนต้นก็เลยเตี้ย
อุ้ย อืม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 
ว้ายลบ
ข้อดีก็คือเวลามี
โอ้ย
มึงไงเก่งกว่านี้
ลมมีพายุมันก็จะไม่หัก
ลบลบลบ คราวหลังต้องเอายามมาด้วย
มันจะเปลือก
อืม
เอาอย่า
เอายามมา
อืม
ถือยาบ่
เปลือกบางนี่ไหม
เออ
เก็บจนมันเลยครับ
ปกติ น้องปุ๊ ไม่ให้ชิมลูกนี้มันหวาน
นี่อร่อย
โอ
อืม อื้ม
ก็ก็ว่าเราจะกินเนาะ
เออ
ให้ดูเฉยๆ
อืม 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 อืม
เออไม่ว่ามั้ง
เออให้ดูเฉยๆ
อืม
สีอะไร
แล้วเพลงโหลไปยังไงมาบอกว่าเจี๊ยบหรือไหม
หวาน ไหนลูกเป็นไง
ก็เป็นลายๆไง
เออ
ลายแล้วไงเริ่มขึ้นลายแล้วไงขึ้นฝ้าแล้วเนี่ย
ไหนไหนลูกหวานมาดู อืม
หวานเจี๊ยบเลย
อืม
หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
ลูกนี้เปลือกแบบนี้หวาน
นี่ อืม หวานเจี๊ยบเลย
อุตส่าห์ว่าให้มันดูเฉยๆว่าเปลือกบาง
เออจีบเลย
เอามาชิมดิว่า
เออ เอาก็ต้องอยากชิมเนาะเออ
เออหวานนะหวาน
ก็ต้องยื่นให้แล้ว ก็ต้องชิม
เออหวาน
อันนี้คืออันนี้รู้ไงว่าอันไหนถ้าค่อยห่วงไงอันนั้นหวานไง
เออ อืม อืม
พี่ดอกกินหวานหวานนะไม่ดอกกินเปรี้ยวๆ
เออพี่ก็ชอบหวานๆนั่นแล้ว
อืม
ส้มมันก็ต้องให้หวานแล้วแล้วเนาะ
บอกว่าเก็บแต่อันเปรี้ยวๆวะ
ใช่
เอากินในสวน
เนาะ
มันกะกินหลายวัน
ยางเนาะ
เออ
มันกะกินหลายวัน
กินได้หลายวัน
อืม
ได้วันยังเดียวก็หมดเบียเลย
เก็บไว้หลายวัน
ถ้าอยู่ในตู้เย็นอยู่ได้เป็นเดือน
อืม
แป๊บเดียวดอกบอกอ้นน่ะ
ผมไม่ตัดยางคือละสูคือละถุงก็หมดแล้ว
สองโลแป๊บเดียว
พอแล้วไหม
ตอนแรกชอบกินสายน้ำผึ้ง
อีก
อืม
ยังไม่ได้ยี่สิบโลถึงครู
ไม่ตรงนี้มันไม่มีเก็บแล้วไง
พอมาชิมตรงนี้แล้ว
อ๋อ
บางมดก็ มันมีชื่อไหมครับ
เรื่องเดียว
ไป
เป็นสาย
พี่เอกที่ห้อยอยู่
ขึ้น
พันธุ์อะไร
ฝ่ายนู้นไม่
ขึ้น
หรือว่าเป็น
ไม่ไม่ไม่ใช่หรอก
ขึ้นขึ้น
บางมดเลย
ไม่จริงๆแล้วรู้ว่ามันเป็นส้มอันเดียวกันตระกูลเดียวกันหมดนั่นแหละ
เออต้นฝั่งนู้นก็เดี๋ยวไปขึ้นฝั่งนู้นดิ
ครับ
เอาไป
เพียงแต่ว่ามันเอาไปปลูกที่ดินต่างกัน
อ๋อน้องเดินไปจอดฟังนู้นแล้วปะ
อ๋อ ก็เลยเปลี่ยน
แล้วมันก็เลยเปลี่ยนมันตั้งแต่โชกุนเนี่ยมันถ้าเกิดว่าลองค้นดูในตำรา
กิ่งไฟนู้น
ครับ
มันคือส้มตระกูลเดียวกันหมด
เออใช่เห็นพี่เขาคนหนึ่งบอกว่า ส้มโชกุนกับสายน้ำผึ้งมันคืออันเดียวกันถูกไหมครับ
อันเดียวกัน อันนี้มันก็อันเดียวกัน
อ่าอันนี้ก็อันเดียวกัน
แต่ว่ามันมาปลูกคนละรูปแบบกันเฉย
<laughs> ครับครับ อืม ที่จริงมันก็คืออันเดียวกัน
จ้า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 
นี่อ้นเนี่ย
ดูห้อยที่ห้อย
นี่นี่อู้นี่
เนี่ย
อยู่ฝ่ายนู้น
นี่นี่ดำดำเลยนั้น
สีสีนี้ได้เนี่ย
อืม
เดี๋ยวกลับฝั่งนี้มันก็
ได้ไหม
อ่าเรามาเก็บฝั่งนี้
นั่นน่ะดำดำป่ะ
เอา
นั่นแหละเออตรงนั้นนะ
เอาเข่งไหม
เอาเข่งเลยใช่ไหม
คิดว่าอันนี้ลองในถุงนี่
อืม
เข่งไหมเข่งไหมไป
ตรงนี้จะสูง
ไปพี่เดี๋ยว
เออลูกฝั่งโน้นอ่ะ
ให้ช่วยเก็บ
ช่วยป่ะ
เอออย่าทำตัวมีพิรุธครับไม่ต้องรีบ
เออเดี๋ยว เอาหวานบ้าน
ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบครับเรื่อยๆเรื่อยๆ
เดี๋ยวเอาหวานบ้านนะวันกี้นะ
เอาฮะ
คนเก็บส้มนี่เหมือนทำตัวเหมือนรีบๆนะครับ <laughs> เราเรา
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ไม่เราเรามาอย่างถูกต้องครับไม่ต้องรีบ
ตื่นเต้นไง
เราหลบเข้าร่มได้
เออ
อ่าเรามีร่มอ่ะเอาโอเคเราได้อยู่ในร่ม
สบายพอดีคนอยู่ห้องเดือน
เออ คนเก็บก็เก็บไป
พ่อ ถ้าเปลืองน้ำมันจะดูสดพอ
น้ำจะเป็นส้มสีทอง
เอาเอาบางๆนะเมื่อกี้พี่เก็บบางๆว่านชิบเลย
เออเมื่อกี้หวาน ตอนนี้ก็ประมาณสิบห้าโลแล้วนะครับ ที่เก็บมา
โอ้
<laughs>
เต็มเข่งอ่ะดูทรงแล้ว
เดี๋ยวต้องไปเอารถมามาขนถึงหน้าสวนแล้วล่ะ
อยากได้หวานๆก็ต้องแย่งกับอันที่นกกินอ่ะ
เต็
อ๋อ
นกมันรู้นะอันไหนหวาน
อ่ามีเทคนิคครับ มีเทคนิคอีกแล้ว
เต็ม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 มั้ย
<laughs> เทคนิคครับ ต้องไปแย่งกับนก ต้องมีรอยนกกิน
โอ้ย
นกนี่รู้
คงไม่มาขโมยส้มหรอกเตะ
ให้ครูมานั่งเฝ้าแล้วต้นไหน
<laughs>
เอาไปรอยไงอ้นรอยนก
นะครู
ต้องมาจอบ ต้องมาจอบนก
ครูไม่ไม่ไม่ได้ขโมยดอกดูเสื้อใส่เสื้อแดงกันมาเลย
ครับ <laughs>
ใส่เสื้อแดงตั้งแต่ไกลเลย
เออ
เก่งขโมย
แนะนำครับครั้งหน้าให้ใส่เสื้อเขียว หรือไม่ก็ลายพรางนะครับ
ใส่
จะไม่เห็น
เสื้อแดงถ่ายรูปตั้งแต่เสื้อในเสื้อเนาะ
เออ อ่าตอนนี้เราได้รับรายงานว่ามีสองพี่น้องนะมาเข้าเข้ามาสวนส้มนะ <laughs> เข้ามาจากช่องทางธรรมธรรมชาติครับ <laughs> แต่ต้องตรวจโควิดก่อนนะเออต้องตรวจโควิดก่อน
ขโมยส้มนะ
เออ
เออเออไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวเราจะมาดูครับสุดท้ายแล้วจะได้ทั้งหมดกี่โล
เต็มเข่งอ่ะดูทรงแล้ว
เออ
ไปเก็บมาได้ของแข็งก็ตายแล้ว
เออ
นั่นแล้ว
เก็บแป๊บเดียวก็เต็มเข่งแล้วตัว
อืม
หนัก
<laughs> ไหนโชว์สิครับอ่าไหนหนูไปเก็บมา
เออ
นี่แหละครับส้ม
มันจะเล่นเหรอเอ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 อคีโมเลยล่ะ
อาจะโชว์วิธีการแกะด้วยไหน อ่า ไหนไหน
มาม่ามนู่นมาม่ามเทเกะแล้วเทเกะแล้วนะ
อ่า นี่ อันนี้ยังกินไม่ได้